พี่จูชอบลัดคิวตลอด
อ่ะ sit sit down please now okay sit down please อ่ะ
เลย
sit down please
นั่ง ลงดีๆ เอ
yeah sit down please yeah
อเก่ง
อ่ะ lie down lie down lie down
โอเค
โอเคเออจริง
อะเก็บใส่กล่องพอยาพอแล้ว
พ่อก็ลูกเออบอกว่า
พอละไปละ
บอกว่าบอกว่าไว้ให้น้อง
บอกว่าเหลือไว้ให้น้อง อันนี้เหลือไว้ให้น้องด้วย
ไว้ให้น้อง
นานทีปีหนจะได้กินนะคะแม่แม่จูชอบมากๆเลยค่ะอ่ะนั่งลงต่อแถวก่อน
อ่ะ sit down please now okay
นั่งลงต่อแถวให้เรียบร้อย
yeah sit down please
โอเค นั่งลงต่อแถว พี่หนาวมาต่อแถวเร็วลูก
อ๋อสภาพอะไร
พี่หนาว พี่หนาวมาต่อแถวเร็วลูกมา
โอ้ย
มาแล้วใครแม่มาแล้ว
มาไว้นะไว้ลีลา
โอ้แม่แม่ท่านไหนอย่าลืม F กกนมาให้หมูด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กกนหมูยานมากเลย
ค่อยๆอย่าแย่งกันลูกค่อยๆอย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกัน
โอ้ยพอแกะมาท่านแล้ว
ไม่เอาไม่แย่งกันลูก
โอ้
พ่อพี่จูพี่จูกินเยอะตลอดเลยพ่อดูสิ
โอ้ย โอ้ยหาแกะใหม่แล้วเด้อ
หนาวบอกว่าพี่จู
โอ้ยเดี๋ยวคนมีหมาหมู
พี่จูกินเยอะ
อืม
แม่แม่ดู พี่จู พี่จูนี่ ดูสิ ไปละ
ได้อันนึงก็ไป
ได้อันหนึงก็ไปแล้วใครไม่เอาไปให้ใครดูสิ เอาไปให้แม่มาเหรอ เอาไป เอาไปฝากยายหรือเปล่า โอ้
ฮะ
แม่วา
ยัง
แม่วาอย่าแกล้งหลาน แกล้งหลานอีกแล้วใครแม่ดูดูดู น่ะนนหนาวบอกว่า
โอ้ยเฮ้ยร้านได้
หนาวจะฟ้องยายนะ
น้าฟองได้แล้วซิด
นนเดินไปหายายแล้วใครแม่แม่ไปแล้ว
ซิด ฟองได้แล้ว
นนมีคนอยากรู้อยากเห็นอีกแล้ว มีคนอยากรู้อยากเห็น โอ้ย
โอ้
สวัสดีค่ะพบกับน้องจูเนียร์
มากันเดี๋ยว
family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ที่เคารพรักทุกๆทท่านค่ะ วันนี้มาลุ้นพัสดุอีกหนึ่งกล่องนะคะแม่จากคุณแม่ปิยวดี นั่งลงก่อนใครจะลุกนั่งลงดีๆอ่ะ sit down sit down เร็ว
Sit down please sit down sit down เอา sit down please sit down please โอ
โอเค โอ้้
โอ้ยแจกหลายเลยละ
โอเค นอนลุ้นไปเลย
โอ้ย
ไหน พ่อพ่อ
โอ้
ไม่มีของจูไหมพ่อ
ไงของกูเลยละเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะนั่งลงดีๆก่อนลูก
เดี๋ยว sit down ก่อน sit down ก่อน
ไหนมีอะไรบ้างเอ่ย โอ
sit down ก่อน้
ยพ่อ ของจูกับของหนาว
ใช่ของกูกับของหนาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมีเยลลี่ผลไม้ด้วย แม่แม่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะแย่งกันแล้ว ไม่ต้องแย่งกันลูก
เอาเอาเอา
แม่ซื้อมาให้คนละห่อเลย
ได้ทุกคนได้ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน
โอ้ยดูพี่หนาว <laughs> พี่หนาวลุ้นมากพ่อจ๋าเอ็นดูพี่หนาว พี่จู พี่จูชอบกินก่อนตลอดเลยพ่อ
โอ้
พี่จู พี่จูไม่รอเลย
ได้
แม่แม่ดูสิอ้าวได้ชิ้นหนึ่งไปไหนลูก
ไปนี่ก็ไปหายายด้วยล่ะ
ไปไหน ได้ชิ้นหนึ่งเอาไปฝากยาย เอาไปฝากได้หรือเอาไปฝากไม่มา ไปแล้วใครแม่ ส่วนคนนี้ดู หมู หมูเบาๆลูก หมูเอ้ยหมู
หนานั่งลงไหม นั่งลง
ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ปิยวดีด้วยนะคะสำหรับ
จ้าครับสวยดีดี
เยลลี่ผลไม้
โอ้ย
อร่อยอร่อยให้หมูจู
โอ้ย
ไร้น้ำตาลไร้แคลอรี่นะคะแม่ไร้แคลอรี่ด้วย
อ่า
อร่อยมากๆเลยมีประโยชน์ไม่มีน้ำตาลสำหรับ
เออ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆก่อน
เด็กอ้วน
โอ้ยให้น้องน้ำให้น้องน้ำ
หุ่น หุ่นมะขามข้อเดียวนะคะแม่แม่ดู โอ้โหจู
โอ้ย
พ่อจ๋ากางเกงในจูยานอีกแล้ว
โอ้ย
แกงลูกสาว
โอ้ย
พ่อ ทำไมกางเกงในลูกเจ้ายานขนาดนี้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย ดูใครแม่ แม่แม่ท่านไหนอย่าลืม F กกนมาให้หมูด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กกนหมูยานมากเลย
ค่อยๆอย่าแย่งกันลูกค่อยๆอย่าแย่งกัน
อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกัน
โอ้ยพอแกะมาท่านแล้ว
ไม่เอาไม่แย่งกันลูก
โอ้ย
พ่อ พี่จูพี่จูกินเยอะตลอดเลยพ่อดูสิ
โอ้ย โอ้ยหาใจหายแล้วเด้อ
หนาวบอกว่าพี่จู
โอ้ยไปแล้วคนมีหมาหมู
พี่จูกินเยอะ แม่แม่ดู พี่จู พี่จูนี่ ดูสิ
โอ้ยโอ้ย
อ่ะมีมี
มีน้ำด้วย
พี่จูเอ
เอานั่งลง้นั่งลงนั่งลงนั่งลงดิ
ย หนูดูพี่หนาว พี่จูพี่จูชอบกินคนเดียวเลยพ่อ แม่แม่ดูพี่จู
โอ้ยอันนี้ก็
แม่แม่ดู
อันนี้ก็โอ้ยมึงได้จับมือเขาหยัดเขาได้ดี
<laughs> แย่งกันตอนนี้คือแย่งกัน
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก็ลุก
พ่อเก็บถุงใส่กล่องก่อนหน่อย
เดี๋ยวไม่เป็นไรเขาไม่กินหนูเดี๋ยวเราเจอที่ไหน เดี๋ยวก็ลุก
เก็บใส่กล่องก่อน
โอ้
ดูสิ เนี่ยไม่ต่อแถวอีกแล้วต่อแถวนั่งลงก่อน
โอ้ย
ต่อแถวก่อนลูก
โอ้ยเนาะ
ต่อแถวก่อนลูก
เอา
อ่ะแย่งกันไปอีก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยๆพ่อแกะอยู่ พ่อแกะอยู่
พ่อแก่ก่อนลูก
เอาไปดิคิ้วหนาวด้วยคิ้วหนาวคิ้วหนาว
คิวพี่หนาวพี่จู
ดูคิ้วหนาวก่อน เอาลูกเอา
อ่ะอ่ะคิวพี่หนาว ขอบคุณคุณแม่ปิยวดีมากๆค่ะสำหรับเยลลี่อร่อยอร่อยของเด็กอ้วนทั้งสอง
โอ้
โอ้ย นานทีปีหนจะได้กินนะคะแม่แม่จูชอบมากๆเลยค่ะอ่ะนั่งลงต่อแถวก่อน
อากิดาปลี Now, okay?
นั่งลงต่อแถวให้เรียบร้อย
Yes, sit down, please.
โอเค นั่งลงต่อแถว พี่หนาวมาต่อแถวเร็วลูก
พ่อเกือบจะมาแล้ว
พี่หนาว พี่หนาวมาต่อแถวเร็วลูกมา
อู้จ้ะ
มาแล้วใครแม่มาแล้ว
มาไว้นะไว้ลีลา
โอ้ย
ตาม
โอ้ยเก่งมาก
โอ้ยตอนนี้ก็จะนอนลงอย่างเดียวเลย
นั่งลงต่อแถวนะคะแม่เป็นแบบ
อ่ะหนานั่งลงเร็วนั่งลงนั่ง
อ่ะพี่หนาวนั่งลงต่อแถวด้วยลูก
อ่ะหนานั่งลงนั่งลงนั่งลงดีนั่งลงดีอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงไป
อ่ะนั่งลงเร็ว
เอ๊ะ นั่งลงดีนั่งลง
คนนู้น
โอ้ย ตอนนี้ก็ดึงแขนดึงขาไป
อ่ะ ดูมือ
มึงมึง
แย่งกันละล้วงเอาได้ปะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว
ไม่เอาลูกไม่เอาลูก
โอ้ย
ใจเย็นๆลูก พ่อบอกว่าให้นั่งลงต่อแถวก็แย่งล้วงเอาในปากพี่จุยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปละ
โอ้ มึงรู้สิ ได้อันนึงก็ไป
ได้อันหนึ่งก็ไปแล้วใครไม่เอาไปให้ใครดูสิ เอาไปให้แม่มาเหรอ เอาไปเอาไปฝากยายหรือเปล่า โอ้ แม่วา
ไม่ยัง
แม่วาอย่าแกล้งหลาน แกล้งหลานอีกแล้วใครแม่ดูดูดู น่ะนนหนาวบอกว่า
โอ้ยเฮ้ยร้านยาย
หนาวจะฟ้องยายนะ
หาฟองได้แล้วซิด
นนเดินไปหายายแล้วใครแม่แม่ไปแล้ว
ซิด ฟองใหญ่แล้ว
ไปแล้วมาเร็วลูกมา
กะไว้หมูหมาม
หนาวมาเร็วเดินไปฟ้องยายแล้วเด้อ
ี ไปฟองได้เลย
ไปฟ้องยายแล้วค่ะแม่แม่
ดูดิดูดิ
ยายยายยายไปจูกินคนเดียวอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปฟ้องยายแล้ว
เอามามาหนาวหนาวหนาวมามาหนาวมา
ไป ไปฟ้องพี่ปุ๊กอีก
หนาวมาลงมาหนาวมา
มาลูกมามามาคนเก่งมา
มาพอแกให้มามา
มาเร็วมาเร็ว มาลูกมา มางอนแล้วนะคะแม่กินไม่ทันพี่จู มานะมามามา โอ้ยพี่จูชอบกินคนเดียวตลอดเลยพ่อ โอ้ยพี่จูนั่งต่อแถวพี่จู
เออจำจำ
พี่จูนั่งต่อแถวก่อนลูกพ่อจ๋า
เอ๊ะมีซองด้วย
อะไรเหรอ
ซองอะไรนะ ดูดิ เนี่ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เด็กดื้อนะคะแม่ดูเอาเอา
โอ้ย
นั่งลงต่อแถวดีๆลูก ดูสิ ดูสิ
ให้น้องน้ำให้น้องน้ำ
ให้น้องด้วย
จูจะไปจะไปรัดคิว sit down กันลูก
พี่จู พี่จูชอบรัดคิวตลอด
อ่ะ sit sit down please now okay sit down please อ่ะ
เลย
sit down please
นั่ง ลงดีๆ เอ
yeah sit down please yeah
อเก่ง
อ่ะ lie down lie down lie down
โอเค
โอเค
นุนไปละ ไปฟ้องยายแล้วพ่อนุน ไปฟ้องยายแล้วใครแม่ทางนู้น ไปละ ไปละโดนโดนยายหน้ามึงแล้วนะพี่จู
เอา
เก็บใส่ถุงเลย กินแล้วก็ช่วยกันเก็บขยะใส่กล่องด้วยลูก นน
ยังก็ต้องจับมือพอนำ
กลัวพ่อจะป้อนพี่หนาว
โอ้ยดิจับมือเขา
ดูดู มีจับพ่อให้แบบว่ายัดใส่ปากตัวเองด้วยนะคะแม่แม่
น้องมาเดี๋ยวเอาน้องนั่งไงมาหนาวมาลูกมามามา
มาลูกมาหนาวมาคิ้วพี่หนาวบ้างลูกคิ้วพี่หนาวบ้าง
โอ้ เอาคิวหนาวเนี่ยคิวหนาวเนี่ยเอาหนาว เอ้ย
ให้พี่หนาวด้วย พี่จูนั่งลงเลยพี่จูนั่งลงรอคิวเลย
ดูมือจับมือเฮาเลย
พี่จูนั่งลงต่อแถวลูก พี่จูนั่งลงต่อแถวค่ะ ดูสิดูสิ ดูสิ พ่อจ๋าป้อนไม่ทันเลย
โอ้ย
ตาก็เคลิ้มด้วยนะ ตานี่เคลิ้มด้วยนะคะแม่แม่
โอ้ไอ้น้องนั่นนี่จีจับที่มือพ่อเขาปากเจ้าของเว้ย
ยัดใส่พี่หนาวด้วยระวังพี่หนาวไปฟ้องยาย
มานะ
อ่ะพี่หนาวอันนี้ของพี่หนาว พี่หนาวอีกลูก
ไอ้น้าไอ้น้าไปไอ้น้า
พี่จู พี่จูป้อนน้องด้วยลูก
ไอ้น้องนี่
ดูสิดูสิ
เอา
ไปไปแล้วนะไปแล้วไปฟ้องยาย
เดินไปใหญ่ ไปฟ้องใหญ่ก็
เอาไว้ให้พี่หนาวด้วยลูก พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวไปน้องแน่
ไม่ยอมนะคะแม่ดูอะ
มึงเบิ้ง มึงเบิ้งมึงเบิ้งมึงขาบมือเข้าไปเลยบ่ยอมมึงมึงเบิ้ง
ดึงมือพ่อจ๋ามาป้อนใส่ปากตัวเองดูสิความฉลาด
มึงเบิ้ง มึงเบิ้ง มึงเบิ้ง
อันนั้นอีกที่เหลือไว้ให้พี่เห็นไหม
เออบ่ยอม
น้องบ่นแล้วเห็นไหม
บ่ยอมน้องบนแล้ว
นู่นไปฟ้องแม่มาแม่มา นะวาพี่จูกินเยอะตลอดเลยนะวา
โอ้ย
จูชอบกินคนเดียวนะวา
โอ้
ไปฟ้องพี่ปุ๊กอีกหัวหัวหัวดูสิ ดูสิ ไปฟ้องพี่ปุ๊กก็ได้พี่ปุ๊ก
มองพี่ปุ๊กอีกแล้ว
พี่ปุ๊กนะวาแกล้งจูอีกแล้วพี่ปุ๊ก
โอ้ยอย่าลืม
มาลูกมามาเร็วมาเร็วลูกมา
มาหนาวมาหนาว
อันนี้ถุงของพี่หนาวเก็บขยะแล้ว เก็บขยะแล้วพี่จูเร็วลูก
ครับอู้อร่อย อร่อย
อร่อยเหรอ
เออจริง
อ่ะเก็บใส่กล่องขยะพอแล้ว
พ่อก็ลูกเออบอกว่าให้น้อง
พอละไปละ
บอกว่าบอกว่าไว้ให้น้อง
บอกว่าเหลือไว้ให้น้องอันนี้เหลือไว้ให้น้องด้วย
เอาไว้ให้น้อง
<laughs> น้องมาแล้วมาเร็วน้องมา พี่จูเหลือไว้ให้น้องอยู่
มามาพี่จูเหลือมาให้ลูกอยู่
มาลูกมาอันนี้ของลูก อันนี้ของลูกรัก ลูกรักคนนั้นอิ่มแล้ว <laughs> พี่นาวกินไม่ทัน พี่จูกินเยอะเหรอลูกฮะ ป้าจ๋าป้าจ๋าป้าจ๋าพี่จูกินเยอะตลอดเลย
พี่ก็แบ่งมาให้หนูอยู่ไงเนี่ย
พี่จูพี่จูอ้วนนะพ่อ
โอ้ยพี่จูเขาชอบกินของ
นูนบอกว่าเหลือแบ่งไว้ให้น้องค่ะแม่นางก็พอนางก็หยุดกินนางก็ไปอ้อนพี่ปุ๊กอยู่ตรงนู้นนะคะ
มาเร็วลงมามา
โอ้ย
มา
อันนี้เขาแบบเดินฟ้องตลอด
เดินฟ้องตลอดบอกว่ามันเหลือนิดเดียวได้นี่เขาว่า
เดินฟ้องตลอดอ่ะเก็บขยะต่อ วันนี้แม่ควานก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ปิยวดีด้วยนะคะสำหรับเยลลี่เพื่อสุขภาพให้หมูจูและต้นหนาวคนละถุงอร่อยมากๆเลยเด็กๆชอบมากค่ะแม่ๆค่ะ ไร้แคลอรี่จูกินแล้วหุ่นเพรียว <laughs> ก็ขอให้แม่ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเหลือกินเหลือใช้บารมีน้องช้างปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่ปิยวดีและครอบครัวค่ะวันนี้แม่ควานก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องจูเนียร์ Family ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย